สบายดีและสวัสดีเด้อไปลูกอ่ะไปดีก็ลูก
ช่างเป็นตัว
หืม
มันกุ้งมากเลย
บ่ให้กุดมาปิดประตูโอ้ย ปิดประตูบ่ให้กุดมาว่าฉัน อ่ะปิดประตูก็ปิดประตูอ่ะ บ่ให้กุดมาว่าฉัน ยัดกุดมาเอา ยองเลยจ้าที่นอนอาน่ะ โดยลูก ยังเสือกของแข็ง โอ้เสือกมันข้าง อืม ใช้มือนั่นนะเอ้า เสือกมันเสือกของแข็ง อืม อืม โอ้ ตามสบายเลย ถูก่อนถูจาก่อน ถูจ้า
ช่าง
โดยลูก
ช่างเอาเลย
เอายังลูก
ช่าง แล้ว
เออเอายังลูก เอายัง นี่เด้นี่เด้คุณอ่ะ อืม ทูจาก่อนทูจาก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เห็นยัง ทูจ้าอาก่อน ทูจ้าเนาะ อีหลามาแต่ใส่ ว้า ไปออกไปเล่นอยู่นอกไปเล่นน้ำเช้ากาดไป เอาไปเล่นน้ำเช้ากาดไป
น่าดีกาได้
ย่านยังกาด <laughs> กาดบ่ได้เป็นแต่ย่านเลยว่าย่านกาด อีหลามาแต่ใส่ ฮะอีหลามาแต่ใส่ ฮะอีหลามาแต่ใส่หรอก เอ้ยแบบสี่ก็อยากเล่นเนาะเพิ่นมึงแน่ อ่อนๆเป็นตาดิกขะเนียมน่ะ หัวหยงหัวยองหลานเขาเอ้า อีหลาได้บานนี่บ่ไปเล่นนะ
ไปเด่นเลย
หืม
ไปเด่นเลย เอ้ยเลย
ไปไปเล่นน้ำเอกาดไป
โน่ยันเอ้ยเลยกาได้
ยันเอกาด <laughs> โนยันเอกาดได้ย่านยังเอกาดเอกาดบ่ได้เฮ็ดหยัง ไปให้ พุ่นน่ะกุนอยู่เนาะผู้กุน ไปเล่นน้ำกุนบ่
กุนเดินกุน
ยันกุนอีก โอ้ยย่านทั้งกุนย่านทั้งกาดบัดนี้ มีแต่คนย่านแท้ บอกมีแต่แนวย่านแท้ บ่ย่านบ่บ่ย่านอาบ่ใช่ บ่ย่านบ่อาตาตุบนี่ เห็นบ่อาตาตุบนี่ อาเจ็บเด้ เป่าให้อาเนี่ย เพียง มักได้เพิ่นมักได้พาอ่อนแท้อีหลามาแต่ใช้ดอกอีหลามาแต่ใช้ อีหยังอันนี้นะว้ายอ่อนแท้ดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเนียมแท้ ได้บานหน่อยหน่อยหนึ่ง หลานข่อย เฮ็ดจังได ฮะ ไป ออกนอกไป ออกนอกไปกาดกินข้าวย่างกาดกินข้าวย่าง อีหลากินข้าวแล้ว วัดนากินข้าวแล้วบ่ ให้อาถือให้ ถือมาถือมาถือมา หาอา อีหลากินข้าวแล้วลูก หื วัดนากินข้าวแล้วบ่ หื คนบอกกินข้าวนี่จอยให้กว่าช่าง
ข้างในแม่ดัง
ไปไปเบิ่งอ่ะไปถามไอ้ทิศไปไอ้ทิศบอกกินข้าวว่าไอ้ทิศ
ช่างเอาช่างเอาแต่
เอายังลูก ไปถามไอ้ทิศด้วยไอ้ทิศคือบอกกินข้าว ไปบ่ไปถามไอ้ทิศบ่ ไอ้ทิศคือบอกกินข้าวเนาะ ไปถามไอ้ทิศด้วยไอ้ทิศคือบอกกินข้าวไป ลุกเฮ้ย
ห้างกับหมา
อย่าเปิดได้มันหนีบมือเลยค่ะ เปิดได้ตู้มันหนีบมือได้ ห่านห่านห่าน หนีบมือได้เบิ่งเบิ่งโอ้ มันตำหัวตำหัวตำหัว ตำหัว ไปออกไปนอกไป อย่าเฮ็ดอย่าดึงออกมาอย่าดึงออกมา โอ้ย ห่านมันตกเลยห่านห่านโอ้ยเอาเก็บใจเก็บใจเก็บใจ โอ้นี่นะซิมกูเขาแถมมาอยู่นี่ เออ อืม
แหละ
ห่านกุนเมื่อไร
ฉันไม่ข้ามเลย
อืม เอาไว้แล้ว อืม ไปบัดนี้ไปไปไป ออกไป ออกไป เอาไว้ โอเคอืม เก็บไว้เก็บไว้ลูก มาอามเนี่ยนะอุ้ยเดี๋ยวกุนเอาได้ค่ะออกไปกุนเอาได้ค่ะเออเอาเมียนเอาเมียนเอาเมียนในห้องอายอ่ะโอ้ยไปไปออกไปเดี๋ยวกุนออกเดี๋ยว
กูมา
โอเค
กูมา
อืม ถามกาดดูกุนมาได้ค่ะเนาะมาพี่มาพี่ลูก ไปเดี๋ยวกุนมาได้ค่ะ มาพี่ เออกูมีซิมมาหนึ่งกาด ไพ่ไพ่ไหลงัวนะ ไพ่ไหลงัวนะ เนี่ย มีซิมมาหนึ่งเลยเขาแถมมาให้พี่อีปอนมันชื่ออะไร มันชื่ออะไร
ซื้อแล้วว่าสิซื้อบ่ใส่มันจำซื้อยัง
ไอทิน ไอทินเหรอ ไปอะไรงอเอาย่อยๆบ่ ไหลงัวแล้วลูก ไหลงัวย่อยๆแล้วไหลงัว เออเออเอามันแน่ น่ะน่ะ น่ะ เอาเพิ่นแน่ เอาเพิ่นแน่ เข้าทั้งนี้แล้วมันก็หมุนทั้งนั้นเนาะ เนาะ เนาะว่ะเอาเพิ่นแน่เนาะ
วาสนา อะไร อะไรกินทำไม
งัวงัว
หมาบ่ เป็นยังนะมัน โอ้มันเอางัว งัวเขากินเขาเพิ่นบ่
ในกะนี่เพิ่น
<laughs>
อ่อนน่ะ
มึงจิตปาด
ไหลมาบ่ลูก เชะ
เรียนบ้านที่ทำมา
เพื่อนบาท เพื่อนบาท
มันเล่นอย่างซี่บ่ สิบ่
ไปเบิ่งดูสกาดเล่นนะ ปล่อยลงปล่อยลงตก
มันเล่นอย่างซี่บ่
อืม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  no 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 no
มันจะเจ็บแหละ
นั่งลงนั่งลงนั่งเอาหมุน เอาปชิโน่ช่าง
คนสิเจ็บเอ้าคนสิเจ็บอะ
กุนมาอย่างกินเนี่ยนะ
เรารถมาส่งหมดเลย
เอารถมารถไฟมาส่ง
รถจาก
รถจากผู้ใด
ฮะ
รถจากไฟน้ำมันกี
แต่แล้วมันบอกว่าเอารถมาส่งเว้นใช่ปะ
เอามันชื่อมานี่ค่ะ
มันมาแล้วก็ไป มันเอารถของมาส่ง
เอา บรรยากาศบรรยากาศเพิ่นจะยืนอากาศ
อืมอืม อย่างค่ะ มันเขี้ยว มันเขี้ยวเด้นอนนางนะ
กล้วยแล้วบอกหลายๆเคลื่อน
มันเขี้ยววาสนาเด้
ไม่จ้อยอะไรงัวบ้าหรอก
ลืม
อืมเอื่อมไปกินอย่างมา ว่าหม่นบ่ กินบ่ข้าววะ กินบ่โจก กินโจ๊กไหม ฮะ
มันเล่นจังซี่บ่จักชื่อมาภาษาจักเล่นเท่าไหร่ หือ
โอ้ชาวกาดเอาไปเล่นนะคะ ไปลงไปเล่นน้ำชาวกาดไป พี่พี่มาทางเล่นพี่มะ ใช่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 
อย่ามาใกล้เด้อสายจะต้ม
พี่พี่พี่อยู่พี่ลูกอยู่พี่
ต้มน้ำเด้อ
อยู่พี่วะ อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ มาพี่ลูกมาพี่ มาเปียกน้ำเนี่ยค่ะ มาพี่ไว้มันมาไว้
กินบ่ขนมนี่
กินไหมขนมนะกินไหม
บ่
ยุงกัด มาพี่ลูกเอาเอามาพี่มานั่งเล่นอยู่พี่ มานั่งเล่นอยู่พี่ไว้โอ้น้ำหน่อย ว่านะ เออ นั่งลงมาเลยนั่งลง
มันบวมเนาะ
อืม อืมไปล้างน้ำบัดนี้นั่งลงนี่ลูกมานั่งพี่มานั่งพี่ มานั่งลงนั่งลงอะนั่งลง อืม นั่งลงค่ะเจ้ากาด
เปียกเด้อ
เจ้ากาดร้านเปียกเด้อ ล้าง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 อันนี้ล้าง
กินบ่ขนมนี่
อืม ได้นี่บอกของเล่นเจ้านะไปล้างน้ำเบิด อืม จะอีสานอ่อนๆนิ่มๆ ดึงงาไปใช้ เออกินขนมนะ ให้เช้ากาดแก้ให้ไว้ ให้เช้า กาดได้แก้แก้ให้น้องนะแก้ให้ดานนั่น ไปไปให้เช้ากาดแก้ให้ไปเช้ากาดกินแกงหน่อไม้เด้เช้ากาดจะกินแกงหน่อไม้พอ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดขนมนะ ให้เช้ากาดแก้ให้ไว้ เช้ากาดเอ้ยแก้ให้แน่แก้ให้น้องแน่ไว้ แก้ให้น้องแน่ให้น้องวาดแน่ไว้ เออไปหาเช้ากาด ใช่เช้ากาดเด้อเช้ากาดเอ้ยแก้ให้น้องแน่เนาะเอาไปหาไอทิศบ่จ้ะ ไอทิศบ่อยู่ลูก โอ้เช้ากาดกินนะฮะ ฮะ เด้ชาวกาดนี่ ไปใช้ไปใช้ไปใช้ ไปใช้ ไปใช้ ไปใช้ลูก อ่ะชวนอาไปใช้ มันออกมากินยังใช่ กินกับยัง ไปใช้ โอ้ไปเอากระตุ้นในทิศนะ หลอดนอนในทิศคือหกแท้ ออกไปเอาไปเอากระตุ้นในทิศ หมูติดมันแล้วมันก็บุปิ้งกินไปแต่แซ่บ บ่นอนอ่ะ ให้น้องนอน ให้น้องนอน เอื้อยมันขึ้นมานอนต่อ นอนเอื้อยมันกะ อืม เฮ็ดนั่นได้บัดเฮ็ดนั่นได้บัด เฮ็ดนั่นได้บัด หืม อุ้ยใส่มันออกโอ้ย <laughs> ไส้แตกเลย กระตุ้นในทิศไส้แตกบร อืม กระตุ้นในทิศไส้แตกเลย แม่นบ่ อืมขอบใจเด้อ ขอบใจนะ กินบ่ขนมนี่อาแกให้ บ่กิน ใช่ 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 นอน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  นอนดู อืมตัวไปใช้มื้อนี้นะตัวไปใช้ อ่านเฮ็ดนานเฮ็ดนาน ว้ายน้องย่านนะฮะพี่ชังบ่ฮู้เหนียวๆนะอุ้ย มือเพียงมือพี่เพจบ่ แม่นบ่ มือพี่เพจได้นะจับปั๊บ อืมเฮ้ยเฮ้ย มือพี่เพจว้าย
แม่
บ่แหละ อืม เอามาพี่เอามาพี่นะลูกเอามาพี่เอาโอมาพี่ เอาโอมาให้อาพี่ไว้โอนะไว้ มือพี่เพชรอันนี้ มือพี่เพชรนี่ จับปั๊บ จับปั๊บ จับ ว้าว จับบัตรชนะอึ๊บ ช่างอยากได้แต่บัตรอันนี้จับปั๊บว้าย ว้าย จับปั๊บนี่ อีหลาบย่านมันบ่ อีหลาบย่านบ่นี่นะเหนียวปานยัง ว้ายจับคอ จับคอวัด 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 เฮ้ยพุ่นน่ะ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 เอ้ยจับเบือจับหลังวัดว้า ว้าย มาให้ยังลูก เอาเก้าอี้ไปงอยหันตลอด มาพี่ไว้ มาเฮายังนะ ฮะ มาเฮายังวะ มึงเห็นยังกะต้มโจ๊กวะ อืม ยัง มันคืออะไร มันคืออะไร
ตั้งนั่งละ
ฮะ มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไรยาย ฟาดดังงาใช่เนาะ นอนลงนอนลง เอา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  เอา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 ปีนขึ้นไปผลเอาเอา เอาเอาเอา เอาเอา เอออยากนั่งฉันบ่ เอา อืมบ่เอาบ่โอเคจ้ะ บ่เอาก็บ่เอา ถามสกาดว่ากินยัง
กินนี่กินเรา
สกาดกินยัง
เราไปก็บอก
เริ่มเช้าดำทิศเจ้าเห็ดยังลูกนะ ทิศเอ้ย จะไม่ใช่ คือบอกไปกินหมักลำไยนะ เอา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 บัดนี้เอาเอา หลานขี้ดื้อข่อยนี่โอ้ย หลานขี้ดื้ออานี่ พูด พูดเฮ็ดเฮ็ดผ่าอานะ ผ่าอาอาไว้นอนนะ โอ้ยหลานเอ้ยเนาะ หลานขี้สะอานอัดก้นหานะมาออกเวิร์ดพุ่นนะ พูด พูดเอาแม่บานเจ้านะมันสิตกลงพุ่นนะ อืม มันตกเลยอาเอาใหายไว้ได้เด้อ อ่ะอ่ะอ่ะ พูดนั่งพูด นั่งเจินเทินอยู่พุ่นนะ
สายตานะ
อืม
ตา
โอเคสปาลงไอคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้ว โอ้สบายดีเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะทองคือเก่าเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้สะทองในคลิปคลิปต่อไปเด้อปาลงสบายดีและสวัสดีปัจจุบันทุกคนเนาะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจัก